มาอีกปีหนึ่งนะกับสยามฮาโลวีนเป็นยังไงบ้างครับปีนี้เอง
สยามฮาโลวีน
ถามท่านประธานดีไหมคะ
พี่จีก่อนเลย
พี่
ถามถามพี่
ค่ะพี่จี
จิ๊บคะ
จิ๊บเลยครับ
ก่อนนะ
ก็เอิ่มจากผลจากปีที่แล้วนะครับ เราก็คิดว่ามันสนุกมาก
ค่ะ
ปีนี้เราก็เลยอยากจะทำให้มันดีขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น สนุกขึ้นเอิ่มให้คนมา enjoy ในความครีเอทีฟของเราแบบมาก ๆ อะไรเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กัน
ค่ะ
เราจะเพิ่มความพิเศษจากปีก่อนยังไงบ้างกันในปีนี้เอง
โอ้โห
เรา เยอะมาก
อืม
อีเวนต์เยอะมาก เรากิจกรรมเยอะมากเลยครับ จัดเต็มทุกอย่าง อยากให้ทุกท่าน อยากให้คนมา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 ร่วมงานกันมากกว่า
ศิลปินเยอะมาก ทุกวัน
เป็นร้อยชีวิต
อืม
ว่า
Proxy
นนทนนท์
Pixie นนซาร่า
ซาร่ารวมถึงคุณจี๊บเองด้วย
โอ้ เยอะเออ พี เค Group แบบ โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวมีเรามี list รายชื่อขึ้นให้กว่าร้อยชีวิตเลยค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าปีนี้ทุ่มงบไปถึงห้าสิบล้านเลย
ใช่
ใช่
ทำไมมันต้องอลังการขนาดนั้นคะ
คุณก๊อฟ
ถ้ามันไม่อลังมันก็ไม่สุดไง
มันจะไม่ไวรัลนะ
มันจะไม่ไวรัล
เออ
เดี๋ยวมันไม่มี มันไม่เป็นกิมมิค
อ่าฮะ
ของประเทศ
ใช่
อ่า
ใช่ เราตั้งใจทำให้เป็น เอ่อเทศกาลเออ
อีเวนต์ของประเทศ
ใช่ ของประเทศ
เทเทศกาลของประเทศไทยเลย
ค่ะ เราก็เลยต้องเต็มที่ค่ะ
ใช่
อ่า
ก็หวังใจว่าเราจะได้รับการต้อนรับแล้วก็ตอบรับจาก เอ่อ แฟนๆ นะคะ หรือว่าประชาชนทุกๆท่านที่อยากจะมาเที่ยวงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทุกท่าน
เราก็เข้าใจว่ามันเป็นสีสันของ ของชีวิตแหละ ไลฟ์สไตล์คนเรามันก็ปีปีใหม่
อืม
เอ่อวาเลนไท
สงกรานต์
น์ สงกรานต์ <laughs> สงกรานต์ แล้วก็ฮาโลวีน
ลอยกระทง ลอยกระทงอะ
ลอยกระทงเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย
ซึ่งซึ่งเราคิดว่าฮาโลวีนมันจะเป็นเอิ่มที่ที่ที่เราจัดที่สยามเนี่ยน่าจะเป็นจุด
ค่ะ
checkpoint นอกจากคนไทยแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพราะว่าฮาโลวีนมันมัน global ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอิ่มทำให้ยิ่งอย่างปีที่แล้วพอเราจัดเนี่ยต่างชาติเยอะนะฮะเขาก็ไปพูดต่อกันไป
ใช่ อืม ใช่
เอิ่มในสมัยก่อนเป็นทวิตเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนี้ก็ชักชวนกันมาปีนี้ก็น่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
เรียกว่าแน่นอนก็มาอีเวนต์นี้ได้เลย เพราะว่านอกต้องบินไปต่าง
ใช่
ก็คือขึ้นขึ้นอันดับหนึ่ง
ประเทศในการฉลองตลอด
Twitter X เนาะ
อืม
ใช่ใช่ยัง
ตอนนั้นยังไม่ X เนาะ
ตอนนี้ไม่เอก
ยังไม่เอก
Twitter อันดับหนึ่งเลย โดยที่เป็นออร์แกนิกนะคะ เออ
อืม
กิจกรรมจะมีอะไรให้เราได้แบบไปได้เล่นสนุก
มันก็ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เพราะว่าสปอนเซอร์ของเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแต่ละบูธของสปอนเซอร์เนี่ยมาเข้าร่วมจอยกับเราจะมีธีมที่เกี่ยวกับฮาโลวีนทุกทุกสปอนเซอร์
ต้องเยอะ ใช่
และรวมทั้งเราจะปิดซอยซอยห้า ตรงฝั่งซอยห้านะคะ ก็จะเป็นอาหารทั้งหมด ซึ่งอาหารแต่ละร้านที่มาก็คือเราคัดสรรจากเชฟต่างๆ มิชลินก็มา อาหารที่แบบว่าเป็นอาหารอร่อยที่หรือเป็นอาหารไวรัลก็มานะคะ หมีเนยก็มีนะคะ
อ่า
แต่ว่าน้องหมีไม่ได้มามาแต่อาหาร
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อะไรนะคะ หมีไม่ได้มา น่ารักเนาะ คล้ายๆอยู่นะเราอะ
อ่ะ
แรง
แต่ก็จะมีเห็นว่าแฟนๆมาแฟนๆมาก็จะแบบร่วมสนุกเกมได้เงินรางวัลได้
ต้องจัด
แล้วก็มีได้เงิน
อะไร
ใช
รางวัลค่ะ
ในส่วน่นี้เอง
มีเงินรางวัลด้วยครับที่แจกก็อยากให้ทุกคนแต่งตัวมา
ใช่ หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
อ่า
ต่อการหนึ่งครั้งค่ะต่อการ
ใช่ในการขาย
ล้วงน้ำพุเนาะอืม
ถ้าแฟนๆจะมาเราต้องเตรียมตัวยัง
พูดเลย
ยังไง
ไงฮะแฟน
แต่งเต็มมาเลยครับ
ๆอืม
แต่งให้เต็มมาเลยครับ
ท่านประธานของเราเต็มขนาดไหนอะคะ
ฮะ
เออ
พอสมควรพอสมควรให้สนุกให้สนุก
พอสมควร
โอเค
ให้สนุก
อืม
คือแบบว่า
นอกจากความบันเทิงที่แน่นแล้วอีกหนึ่งอันคือเราก็เอ๊ะเรื่อง security ล่ะเราเตรียมไว้ยังไงบ้างมาตรการในส่วนนี้
PMCU เนี่ยเขาจัดงานอยู่แล้วตลอด และจากประสบการณ์ของเรา Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เราก็เอ่อต้องเรียกว่าจัดเอ่อแฟนมีศิลปิน
อืม
walk in เข้าคลื่นเราตลอด เรามีเอ่อแฟนคลับมาโดยตลอดนะคะ เราก็มี know how แหละ มีความรู้ที่เราจะดิวเรื่อง security อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทั้ง PMCU ด้วย แล้วก็เราประสานงานกับทางเอ่อตำรวจด้วยนะคะสน.เขตนี้เราก็คุยหมดค่ะ ทุกภาคส่วน
เรียกว่า
จัดการครบทุกสิ่ง
มาเที่ยวได้อย่างสบายใจ
สบายใจมากไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น
สบายใจแน่นอน
เพราะเราก็พาครอบครัวมาพาลูกๆมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แน่นอน ใช่ ค่ะ
อย่างปีที่แล้วประสบความสำเร็จไปแล้วปีนี้ความคาดหวังที่สุดมันคืออะไรยังไงคะพี่จิ๊บ
เอ่อจริงๆดัชนีนี้มันต้องดูที่ความสุขของแฟนๆนะว่าเขามาแล้วเขา
อืม
happy แค่ไหน
ค่ะ
เอิ่มเขาคาดหวังไปถึงปีหน้าอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าพอเขามาแล้วเนี่ยเขาจะได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้เอิ่มเอ่อได้เจอศิลปินที่เขารัก
อืม
อา
ได้เล่นเกมที่เขาชอบนะฮะได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับแล้วก็ปีหน้ามาเจอกันใหม่
อื
อืม
อืม
ม
ครับ
ให้ฝากเลย
สุดท้ายฝาก
เต็มที่
ล็อกวันให้เรียบร้อยยังไงคะ
ล็อกวันเลยค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ ล็อกกันมาเลยค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเช็คอินกันได้นะคะ ก็มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีจุดจากสปอนเซอร์ทุกจุดนะคะ มี Random Dance มี Zombie Dance อย่างที่บอกไปนะคะมีมินิคอนเสิร์ต
อา
ตรงมินิคอนเสิร์ตฝั่งเวทีเล็กนะคะ แล้วก็มีเวทีใหญ่อีกสองเวที ก็เรียกได้ว่าแบบทั้งวันเลย ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม ถึงห้าทุ่มเลยค่ะ ไปยาวๆกันไปเลยค่ะ เต็มที่มากันเยอะๆนะคะ
ที่มาไม่ต้องแต่งหน้ามาเนาะ
คนที่ คนที่อ่ะถ้าอย่างนี้ไม่ต้อง บูลลี่ บูลลี่ บูลลี่
อ้าวเมียด่าบูลลี่
ไหมล่ะ เราก็บูลลี่กันเอง ใครเขาก็เวลาเราได้สร้างภูมิไงใช่ป่ะ
อา
เวลาเราไปสัมภาษณ์ใครบูลลี่เราไม่ต้องกลัวพี่บูลลี่แล้ว
อา
เออ ก็ก็คือแต่งตัวกันมาเต็ม เชื่อว่าปีนี้เขาเต็ม เพราะปีที่แล้วนี่ก็คือเต็มหมด
เต็ม
อืม
เต็มจริงๆ
ขนาดปีแรกยังเต็มเลย
แบบ ตื้นตันใจนะ
อา
ใช่เกินความคาดหมาย
คะ ที่เห็น ใช่
สุด
ปีนี้คิดว่าเต็มแน่ เพราะเขารู้ตัวกันแล้วอ่ะ
เออ
เขาอยากปล่อยของกันแน่ๆอะ
ๆอืม
เออ
แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเอ่องานฮาโลวีนมันจะผีอย่างเดียวถูกไหมคุณจะแบบว่าสวย
แฟนซี
ก็ได
แฟนซีมา
้
มาได้หมด
เลยก็ได้ ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมาก
โอ
ค่ะ
ขอบคุณค่
เคนะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ